อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆในการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เอโขไทย วันนี้ก็มีดาบ เล่มนี้มาให้ชมนะครับ อ่าเล่มนี้เนี่ย เคยทำไปแล้วหนึ่ง อี พี จำไม่ได้ว่าเป็น อี พี ไหนนะครับพอดีตอนทำตอนนั้นน่ะฝนมันตกทำในบ้านมันก็เลยมืดๆแล้วพอดีมี เพื่อนๆหลายคนนะครับทักมาบอกอยากให้ทำเล่มนี้ให้ชมหน่อย เพราะว่าอยากชมที่มันชัดๆนะครับ ก็เลยอ่าตามใจ เอฟ ซี ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหยิบ อี พี นี้ขึ้นมาไอ้หยิบดาบเล่มนี้มาทำนะครับ เมื่อคืนก็เหมือนเดิมตื่นสายหน่อยนะครับดูบอล เพราะเมื่อคืนโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นได้สุดยอดมาก เก้าสิบนาทีเราไม่เล่นนะครับถ้าเป็นทีมแมนยูเก้าสิบนาทีถือว่าต่อให้ก่อนนะครับ มายิงนำไอ้ยิงตีเสมอ ช่วงทดเวลาแล้วก็ยิงแซงชนะช่วง ทดเวลาเหมือนกันสองลูกนะครับก็ชนะได้ละ สองหนึ่ง เซฟเทนฮากไปนะครับ ก็ถือว่า เริ่มมาถูกทางและสปิริตในทีมเริ่มมีแล้วนะครับจากหลังจากก่อนหน้านี้แพ้หลายนัด ทีนี้ก็รอชม ลิเวอร์พูลแล้วก็ ศึก ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ศึกใหญ่นะครับอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เอ้ยไม่ใช่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์สิ ศึก ศึกคู่ชิงแชมป์ครั้งที่แล้วแล้วกันนะครับก็เป็นอาร์เซนอลรับแมนซิตี้ ก็ดูให้เพลิดเพลินนะฮะ เดี๋ยวจะไปเรื่องบอลเยอะเกินนะครับ อ่ะมาดูดาบเล่มนี้ที่ว่าเพื่อนๆขอมานะครับ อ่า ก็ เป็นดาบ ตัวอย่างเล่มหนึ่งนะครับ งานล่าสุดที่ วัดป่าของสิบเอ็ดก็ไม่ได้เอาไปนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็เลยบอกเฮ้ยทำไมไม่เอาเล่มนี้มาก็แบ่งๆกันไปนะครับ เดี๋ยวคงคราวหน้าคงเอาไปให้ชมนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ก็ดาบเยอะแยะหลากหลายมากนะครับ อ่ะมาดูภาพรวมภายหน้าไอ้ภายนอกก่อน ดาบเล่มนี้นะครับก็ เป็นดาบที่ ถ้าเป็นใช้เนี่ยก็คือเป็นดาบค่อนข้างเป็นดาบของ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ชน คนชั้นสูงที่เขามีครอบครองเนาะก็คือเป็นดาบที่ เป็นเงินทั้งเล่มนะครับหมายถึงว่า ด้ามก็เป็นงานดุลเงิน ฝักก็เป็นฝักเงินนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราจัดอยู่ในกลุ่มประเภท ที่เราศึกษากันหรือว่าในวงการเรียกขานกันเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของ ดาบล้านช้างนะครับ ก็จะเป็นล้านช้างหลวงพระบางนะครับ เอกลักษณ์เขาก็ดูง่ายมากเลยอันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นวงการพระเครื่องก็ถือเป็นเป็นพิมพ์นิยมเนาะ ก็คือด้ามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้คล้ายๆกับ อ่า ด้ามดาบจีนหรือดาบญี่ปุ่น นะครับก็จะเป็นลายแต่ว่าเป็นดุลเงินนะอ่า ถ้ามีลวดลายดุลเงินฝักก็เป็นฝักเงินนะครับ ด้ามก็จะออกโค้งๆวันนี้ก็ไม่ได้พูดเชิงลึกมากนะเอาดาบมาให้ชมเพราะว่าเพื่อนๆอยากชมดาบนะเห็นไหม นี่ด้ามก็จะโค้งขึ้นอย่างนี้ นะครับ ดาบที่ด้ามโค้งและดุลเงินนี่ถือว่าทำยากมากนะครับเนี่ย จะให้ดู ภายนอกก่อน อ่าในวันนี้เห็นชัดเลย นี่สมบูรณ์ทุกจุดนะก็คือเนี้ยเขาก็จะดุลเหมือนกับ คล้ายๆลายเชือก เชือกพันของดาบญี่ปุ่นหรือของจีนเนาะแล้วก็นี่ก็เป็น ดอกไม้นะครับแทรก ถ้าเราเห็นด้ามแบบนี้เราก็จะเข้าใจกันเลยว่าเป็นดาบ หลวงพระบางเนาะบางคนก็เรียกด้ามเวียดจริงๆมันไม่ใช่ ไม่ใช่เวียดเลยเพราะเวียดแทบจะไม่เคยเห็นดาบด้ามแบบนี้นะครับ มันเป็นวัฒนธรรมที่รับมาจากทางจีนหรือทางญี่ปุ่นมากกว่านะครับอาจจะผ่านทางเวียดอ่าแต่เล่มนี้เป็น เป็นหลวงพระบางบริสุทธิ์นะที่ผมมองก็คือว่าอันนี้มันเป็นงานจากหลวงพระบางหมดเลยนะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ย ตรงนี้จะเป็น อ่านี่ดูดีๆนะครับจะเห็นไหมเห็นเป็นหน้าอสูรอยู่นะเนี่ย คือในไทยเราเรียกหน้าการนะครับหน้าการ หรือเป็นรูปสิงห์บางคนก็เรียก อสูรมันจะเป็นคล้ายๆอย่างยักษ์ คายพันพฤกษาเนาะก็มีรูปเป็นหน้ายักษ์มีเขี้ยวแล้วก็มีเนี่ย เป็นลายพฤกษ์นะครับที่คายออกมา ก็มีอยู่สี่ตัวนะอันนี้ครับ เนี่ยก็มีหน้าการอยู่สี่ตัวอ่าพอเห็นอยู่เนาะ อาการอยู่สี่ตัวก็คือ นี่ท้าย ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวนะ ด้ามนี้ถือว่าสมบูรณ์มากอันนี้แทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตำหนิเลยนะครับเล่มนี้ อ่าและที่เด็ดกว่านั้นอันนี้ก็คือใช้เป็นตาเพจอยู่นะครับดาบประจำเพจอยู่นี่ เห็นไหม ท้ายท้ายหงอ่าให้ดูชัดๆอ่าทีนี้ดีกว่า <laughs> เพราะเทียบบังแสงอ่าเนี่ยเป็นรูปหงนะให้พูดผิดแหมจะเชียร์ลิเวอร์พูล เป็นรูปนกยุง <laughs> เข้าหงตลอดเลยนะฮะเป็นรูปนกยุงเห็นไหม อันเนี้ยก็ได้ข้อมูลว่าจริงๆเนี่ยมันเป็น ตัวแทนของระบบสุริยะวงศ์เนาะก็คือ สุริยะวงศ์ก็เหมือนกับวงกษัตริย์นะครับที่มาจากสุริยะเทพอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะมีสุริยะวงศ์กับจันทวงศ์นะครับ อันเนี้ยสันนิษฐานว่ามันเคยใช้คู่กับ ตาประทับที่เป็นตาเป็นตานกยุงเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ว่าตาประทับเราคงไม่รู้ละมันหายไปไหนแล้วเนาะเพราะว่าดาบเล่มนี้เนี่ย มันเป็นดาบที่ไม่ได้อยู่ในไทยนะ มันเป็นดาบที่ออกไปเขามีการซื้อขายกันไปตั้งแต่ยุค ให้เดานะยุค ล่าอาณานิคมละเพราะดาบเล่มนี้มันอยู่ที่ยุโรปนะครับไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วก็ ก็เอากลับมาไทยเนาะมันอยู่ยุโรปมาหลายหลายสิบปีละเล่มนี้นะครับก็คงเป็นช่วงที่เขาล่าเนี่ยอาณานิคมแล้วก็ มีการซื้อขายหรือการอะไรออกไปนะครับเพราะดาบสมบูรณ์แบบนี้ในในไทยแทบจะหาไม่ได้ละนะครับ อันนี้ก็ภายนอกก็ดูนะครับก็เป็นในตานกยูงเนาะนกยูงนี่ก็สื่อถึง โชคลาภเงินทองแล้วก็ พวก ปลอดภัยเนาะเพราะว่านกยูงมีตาพันตาก็คือหางเขาเนี่ยเขาเหมือนกับ มีตาพันตาคอยระมัดระวังอ่าส่วนหน้าการเนี่ยตรงนี้อ่า หน้าการตรงนี้ก็ มีอยู่ประตามประตูโบสถ์ประตูวัดนะหน้าการตัวเนี้ยเหมือนกับคอย คอยปกป้องคุ้มภัยนะครับก็น่าจะเป็นคติความเชื่อเนาะ ที่ใส่ลงไปใน ในสัตราวุธในสมัยโบราณนะครับก็มีทั้งนกยูงอ่านี่นกยูงแล้วก็ มีหน้าการนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นดาบที่ค่อนข้างสมบูรณ์สมบูรณ์มากเป็นตัวอย่างได้นะครับเนี่ย ด้ามที่เราเห็นเนี่ยด้ามหลวงพระบางจะมีสองอย่างเนาะก็คือ เป็นเงินอย่างนี้เลยลายคล้ายๆกันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไม้แกะตรงนี้แล้วก็มีเงินแค่หัวท้ายนะครับอ่าอันนี้เล่มนี้เป็นเงินทั้งเล่มนะ ก็เนี่ยให้ดู ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์มากนะครับ นี่ของเก่าเกินสองร้อยปีนะแต่ว่าอาจจะเห็นแบบเงินมันใหม่ๆเพราะว่าพอไปอยู่ยุโรปเนี่ยการดูแลรักษาของต่างประเทศฝรั่งเนี่ย เขาค่อนข้างดูแลรักษาดีเขาจะขัดเหมือนใหม่เลยนะครับแต่ว่าของเก่าเงินเก่ายังไงมันก็ดูเก่าเพราะตามซอกตามหลืบอะไรมันก็ยังมีความเก่าอยู่นะครับไม่ใช่เป็นเหมือนเงินใหม่ ฝักก็ฝักเงินเห็นเป็นความเก่าอยู่นะครับอ่า มาดูใบดาบบ้าง อ่า นี่ใบดาบ ทรงประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยลงตัวนะ ใบดาบก็มีการรับไปบ้างคิดว่าของเดิมมันน่าจะสนิมเยอะเวลาฝรั่งเขารับแล้วก็ใช้ ใบเจียรับนะครับก็ยังพอเห็น อ่ายังพอเห็นลวดลายอยู่นะครับเล่มนี้เป็น ตอกลายมาอยู่นะตอกลายทั้งเต็มใบอยู่ลายที่ปลายใบก็ยังพอเห็นอยู่แต่จางมากละอ่านี่ครับลายปลายใบเห็นไหม อ่าแต่มันจางมากละ จะส่งประมาณนี้นี่ วันนี้เอาใจ เอาใจคนอยากชมเลยนะให้ชมแบบ ละเอียดละเอียดเลยนะครับอ่า ดูสันดาบสันดาบหนามากนะครับเนี่ยสันดาบขึ้นอย่างเงี้ยตียากมากนะเป็นจั่ว จั่วสูงประมาณนี้เลยหนานะครับเดี๋ยววัดให้ว่าหนาเท่าไหร่นะครับ สันจั่วหนาประมาณสิบสี่มิลเลยนะเนี่ย อันนี้จะไม่บังแสงจั่วหนาสิบสี่มิล ใบดาบยาว ยี่สิบสามนิ้วครึ่งอ้าว ตอนแรกผมคิดว่ายี่สิบสามนิ้วเนี่ย มีแถมมาครึ่งหกขุนด้วยซ้ำยี่สิบสามนิ้วกว่าๆนะยี่สิบสามนิ้วหกขุน จำผิดจำถูกแล้วความยาวดาบประมาณยี่สิบสามนิ้วหกขุนนะครับ ด้ามก็ โค้งๆ ด้ามเก้านิ้วนะครับ เป็นดาบที่มัน มาดุลงามหงายแล้วนะครับถ้าเป็นดาบล้านช้างเนี่ย เขาจะทำ balance ดาบดีมากๆนะครับไม่เคยเจอร้านช้างเล่มไหนที่ที่ไม่ balance นะ ส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างค่อนข้างสวยงามมากๆสำหรับตระกูลล้านช้างนะครับ แหมไหมเด้งๆเลย อ่า ก็เล่มนี้เดี๋ยว ประชาสัมพันธ์เบื้องต้นงานของวัดป่าคลองสิบเอ็ดเนาะที่จัดไปครั้งล่าสุดเนี่ย เพื่อนๆก็ตอบรับดีมากแล้วก็อยากจะเข้ามาร่วมงานกันเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยคงจะอาจจะ จัดประมาณกลางเดือนธันวานะครับอาจจะสักสิบเจ็ดธันวาคมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอาเล่มนี้ไปให้ชมตัวจริงด้วยนะครับ อ่า โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะให้ให้ชมดาบหลวงพระบางนะครับ ท้ายนกยูงอ่าตั้ง อี พี ได้ละตอนแรกนึกไม่ออกอ่าดาบหลวงพระบางท้ายนกยูงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับผมก็มี เพจ Facebook ด้วยนะอยู่ตามหน้าปกถ้าจะสอบถามกันจะซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดาบที่ตัวเองมีก็ยินดีตอบให้ทั้งหมดนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ที่ เพจเพื่อนรักดาบนะครับพิมพ์ตามหน้าปก YouTube เลย คำว่าเพื่อนก็คำว่าเพื่อนปกติ รักเป็นคำว่า รอเรือไม่หันอากาศแล้วก็สอสลากรันนะครับแล้วก็ดาบก็จะเจอก็ทักเข้ามาได้นะครับ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กับ ดาบหลวงพระบาง ท้ายนกยูงสวัสดีครับ